สบายดี
สวัสดีครับพ่อใหญ่สำริดรักต่างวัยครับผม
มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
เมื่อนี้เฮามา
อยู่
ที่ พระธาตุสัจจะนะครับผม
แม่น
พระธาตุสัจจะอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนะครับ
อยู่ จังหวัดเลย
นี่คือเป็นองค์พระธาตุสัจจะ
แม่น
วัดอะไรเนี่ย อ๋อ พระธาตุสัจจะอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยยินดีต้อนรับทุกท่านว่าท่าน
วัดลาด อะไรอย่างวัดลาดปูธง
วัดลาดปู่ทรงธรรมนะครับผมตามที่เห็นอยู่ ในหลักกิโลใหญ่นะครับผม
แม่น
อ่ะครั้งแรกที่จะ ก็คงจะสวมรองเท้ากันได้เนาะเพิ่นบ่ได้เขียนป้ายเนาะ
น่าจะ สวมได้
ไปเฮา ขึ้นไปที่องค์พระธาตุนะครับ ทางขึ้นนะครับ ในทางขึ้น
ไป ไปชมกัน
ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับ ขึ้นบันไดบันไดนี้จะเป็น หินศิลาแลงเนาะ
แม่น
เป็นหินศิลาแลง อ่ะมินตาเดินก่อนเลย เดินไปเลย
พาพี่น้องมาชม เราก็มาครั้งแรกเทื่อแรก
เป็น ครั้งแรกนะครับผม
แต่ว่าแต่กี้มินตาก็ เคยไปเฮ็ดงานเนาะ
เคยผ่านมา
เพราะบ่ว่าเคยผ่านตลอดอยู่ก็เห็น
เลี้ยวเห็นเลี้ยวเบิ่งอยู่
เหลียวเบิ่งอยู่
อืม
ก็คิดในใจอยู่ อู้ ยามใดสิมีโอกาสสิมาหา มาไหว้น้อว่าซั้น
ทางนอกมันจะเป็นลานลานหินนะครับ อันนี้จะเป็นลานพระลานหิน อ่าบันไดสองข้างทางก็จะเป็น พญานาคสีเขียว
อันนี้แม่น อ่า หลวงปู่ทวดเนาะ
อ่าหลวงปู่ทวด พระธาตุสัจจะนะครับจะ เลียนแบบมาจาก พระธาตุพนมนะครับ สร้างขึ้นเมื่อ ปีเมื่อพระธาตุพนมถล่มนะครับ พระธาตุพนมถล่มก็ มี ส่วนที่นำเอา เศษฝุ่นเศษของพระธาตุพนม มาไว้ ประดิษฐานไว้ตรงนี้ อันนี้ก็ เป็นวัด พระราชทรงธรรมอย่างกันนะ เมื่อกี้ จะเป็น พระลานที่ปูพื้นด้วย หินศิลาแลงนะครับผม
บัดนี้เราก็มาไหว้พระขอพร
ขอพร พระธาตุนะครับ สวยงาม
แม่น
เป็นทรงพระธาตุ
เรามาไหว้นี่ เดี๋ยวเราก็ย่างไปพู้นเลยบ่
อ่า ลงไปนี้จะเป็นเจ้าแม่กวนอิม
แมน
มี อ่าน้ำล้อมรอบด้วยนะ
เออนี่
อ๋ออันนี้ดอกไม้ธูปเทียน
ทำบุญ
อ๋อ นี่เราจะมา บูชาดอกไม้ธูปเทียนอยู่นี่ก่อนนะครับ
เทียน เทียนสองเนาะ
เทียนพละสอง
เอ่อธูปดิ
ธูปสาม
ดอกไม้หนึ่ง
ดอกไม้พละหนึ่ง
เอา
นี่ครับ
เทียนสองดอก ธูปสาม ดอกไม้หนึ่ง ไปเราไปไหว้ขอพรกัน
องค์พระธาตุสัจจะนะครับ เขาก็จะไปจุดธูป จุดธูปเทียนบูชากันนะครับผม หลังจากเข้าไปไหว้ขอพรองค์พระธาตุแล้วนะครับ
ปลดรองเท้า
มันก็จะเข้าไปชม ภายในองค์พระธาตุนะครับผมไป
น่ะ ปลดปลดรองเท้าบ่นี่
ปลดน่าจะต้องปลด
ปลดนี่
อาจจะเข้าไปข้างในอันนี้พระธาตุสัจจะลาดปู่อำเภอท่าลี่จังหวัดเลย สร้างพอ
อุ้ย โอ้ย
เฮ้ยตื่นมินตาตื่น สร้างพศสองพันห้าร้อยสิบเก้าสำเร็จพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับ อ่าทำบุญกับนาผี อ่า สะดอคอตอสตาเด้อ
สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเด้ อสาธุ
สาธุ
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ซื้อโลงศพให้ตา
องค์พระธาตุเป็นฐานพระธาตุแปดเหลี่ยมนะครับ ยังชมรอบๆนะครับผม เนี่ยเป็นกลีบบัวสีชมพ
ไป ไปูตีกลอง
นี่เด็ดทางเข้า
บ่มีเนาะ
ทางเข้าเข้าเข้าด้านนี้เลยไหม
แม่นเข้าด้านนี้แหละ เข้าด้านนี้
อ่าโอ้อันนั้นเพิ่นก็เศร้าเอง
เออ
นี่นะครับ รอบองค์พระธาตุสัจจะ เป็นรูปทรงแปดเหลี่ยม
เอ้ยแปลกเนาะแต่ว่าอันนี้มันบ่ร้อนเนาะ
เออบ่ฮ้อน
พื้นมันบ่ร้อน
วันนั้นอยู่ข้างล่างคือฮ้อนนะ
เออ
นี่นะครับ
ก็ว่าอยู่
เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบพระที่ข้างใน
เออ เราไปกราบพระข้างในแล้วเราก็มาออกมาทางนอกมาลูบกลอง
เข้าใส่เข้าทั้งพุ่นเข้าทั้งพุ่นดีกว่าทั้งหน้า นี่ ทางเข้านะครับ เมื่อเข้ามา
ขอเชิญสะเดาะเคราะห์บริจาคเหรียญห้าสิบ
ภายใน พระธาตุ
ห้าจุดสิบแบงค์
อ๋อ ทางนี้นะครับเราจะเวียนมาทางนี้เด้อ เวียนด้านนี้อ๋อจะมีทางเทิงนะครับ
อืม อ๋ออันนี้มันมีบันไดขึ้นได้บ่
อ๋อ ที่บันไดขึ้น
เออเพิ่นบ่ให้ขึ้น
แมน เป็นองค์ฐานแปดเหลี่ยมนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะมีพระแก้วมรกต พระแก้วมรกต
อืม
เพิ่นร่วมสร้างพระแก้วมรกตนะครับอันนี้ ตอนนี้เป็นร่วมเป็นเจ้าภาพ ห้ามจับองค์พระนะครับ พระพุทธสัจจะนะครับ อันนี้องค์พระพุทธสัจจะ มา ด้านนี้พระแก้วมรกตสามฤดู นะครับผม พระแก้วมรกตสามฤดูสวยงามนะครับ อันนี้พระ อ่า อืม อันนี้เอิ้นว่า หย่อนจตุปัจจัยตุ่มบุญบารมีเมตตา
โชคลาภ
โชคลาภนะครับเป็นของเป็นไส้ อ๋อ อันนี้เป็นพระแก้วมรกตอ่า อันนี้เป็นฤดูหนาวนะครับ อันนี้เป็นฤดูหนาวสามฤดู นี่เป็นฤดูฤดูหนาว อันนี้เป็นฤดูฝน แล้วก็องค์องค์นั้นเป็นฤดูฤดูร้อน
อืม
ตอนนี้เราอยู่ที่ ใน ฐานขององค์พระธาตุสัจจะนะครับ
แม่น
เราเราก็จะมาทำบุญกัน
ทำทำบุญบริจาค
บริจาคซื้อที่ดินถวายวัด
แม่น
ตามศรัทธาสาธุสาธุสาธุ ครับผม อ่ะขอให้อยู่ดีมีแห้งนะครับผม มึงมาลูบของ มึงเม่นตาลูบจะดังบ่อืมสิบ่ดังอยู่บ่นี่ บ่เคยรูปดัง คันดังก็อัศจรรย์เลย มือแข็งโพด มือโอบๆเขาแน่นั่นวะเออนั่นล่ะ บ่ดัง
บ่ดัง
ฮะ
บ่ดัง
ดังแท้เลยบ่
ดังแท้
อ่ะค่อยลองมึงเด้อ
อ่ะ เรามาลองมาดู มาเปลี่ยน ว่าจะรูปดังบ่ <laughs> พอๆส่ำกันบ่เนี่ย ยิดยิดยิด ถ้าคนที่รูปดังนะรูปส่ำนี้ดังแล้วงิ่งงิ่งรูปหน่อยหนึ่งก็ดังแล้วงิ่งงิ่งงิ่ง
แม่น
ยิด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  นิดนึงเนาะงิ่ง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 อยู่
ยอม
อืม
รูปความกับว่าดัง อ่ะดีต่อใจนะครับผม ได้ เอามาทำบุญอ่ะเคาะระฆังส่งเสียงหน่อย
อันนี้เขาเคาะอันหมดหรือบ่
อันนี้เคาะเอา
หรือว่าทางใต้นี่
ก็แล้วแต่ บ่รู้คือกันอ่ะเคาะเบิด เคาะแต่ทั้งใต้นี่ล่ะ <laughs> อ่ะ เคาะคอยคอยแห้งก็เห็นคือเก่าล่ะอ่ะลองเบิ่งเด้อ
แม่น ขึ้นคือเก่า
อ่ะ ลองเคาะแห้ง โอ้เสียงกังวานนี่ โอ้เสียงเดียวกัน
อืม อันนี้ต้อง
เออ
ไป
สำหรับอ่า คลิปนี้นะครับ
เอาไว้ส่ำนี้ก่อน
กะเฮา มาทำบุญที่ พระธาตุสัจจะนะครับผม
แม่น
พระธาตุสัจจะ อำเภอท่าลี่จังหวัดเลย
แม่น
นะครับ ก่อนที่จะเดินทางไป รับน้องที่หน้ากระเซ็งนะครับผม
แม่น
เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ
สบายดี